สวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องทุกคนนะคะ มื้อนี้นนทิยากะได้ออกมาวัดอภิสิทธิ์หนองแวงม่วงช่วงบ่ายๆนะคะ ก็สิมาเบิงคุณพี่เฮงลุงเลี้ยงหาเก่าแล้วขอโชคลาภกับพญาจอมปลวกนะคะ สิเป็นตัวใดนั่นเดี๋ยวแอดมินสิพาพ่อแม่พี่น้องเขาไปส่องเบิ่งนำกันนะคะ ว่าสิมีตัวเลขโชคลาภให้เฮาบ่ในงวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองห้าหกสี่นี่นะคะ ค่ะ ไปนำกันเลยค่ะ
นะครับ ก็มีช่องของน้องนนทิยามาซ่องน้ำนะครับซ่องน้ำกันสองช่องนะครับนี่
ให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ซองเบิ่งซองนำกันนะคะ เพราะว่านนทิยาอาจจะตาบ่ดีบารมีบ่ถึงนะคะพ่อแม่พี่น้อง
นะครับ
เอฟ ซี อาจจะ
พี่น้องก็ซ่องมึงนะครับเด้อ
ตาดีบารมีหลายกว่านะคะ
เพื่อโชคลาภของแต่ละคนคือกันนะครับ แต่ว่าแอดมินเราเห็นอยู่หันเป็นเจ็ดสามหกนะครับ เจ็ดสามหก พี่น้องซ่องมึงนะครับเด้อ
ว่าแอดมินเห็น
เห็นเป็นตัวเดียวกันบ่ครับผมเห็น
เห็นอยู่ทาง อีกด้านหนึ่งเห็นเป็นเลขเจ็ดหกนะคะ
ว่าผมเห็นเป็นเจ็ดสามหกนะครับ ทุกเทื่อก็สิมีโชคลาภนะครับมีโชคลาภกันประจำเลย
บางคนเพิ่นมาเบิ่งเพิ่นก็เห็นเพิ่นก็ถือทุกงวดนะพี่น้องเนาะ แล้วแต่ตา
ตรงอื่นนะครับ
บารมีคนกับบ่เท่ากันนะคะ ตาไผตามันดวงไผดวงมันนะคะ
พี่น้องซ่อง
โชควาสนาแข่งกันบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าแอดมินก็เป็นสื่อกลางเป็นแนวทางเป็นสะพานบุญให้พ่อแม่พี่น้องพา เอฟ ซี มาส่องนะคะ
เห็นที่จุดไหนเดี๋ยวก็ห้องสิไปชี้ให้เบิ่งนะครับ เดี๋ยวสิชี้ให้เบิ่ง แต่ว่าเหลี่ยม อ่าเหลี่ยมอื่นบ่ฮู้ว่าสิเป็นตัวเดียวกันบ่นะครับ นี่นะครับเนาะ นี่นะครับนี่เนาะคือเลขเจ็ดเนาะครับเนาะ อันนี้คือเลขหก ตรงนี้คือเลขสามเป็นสิล่ะพี่น้องเห็นเป็นตัวใดเห็นเป็นตัวเดียวกันบ่เนาะ กันเห็นเป็นตัวเดียวกันก็คอมเมนต์เข้ามานะครับเนาะ นี่แหละในจุดนี้แหละครับ
แอดมินกับสิพาพี่พาน้องมาส่องนะคะ ว่าสิเห็นคือกันบ่แต่ละคนก็ดวง วาสนาบ่คือกันนะคะ บางคนก็เห็นเป็นตัวหนึ่งอีกบางคนก็เห็นตัวหนึ่ง ก็บ่รู้ว่าเลขสิออกตัวใดนะพี่น้องเนาะแอดมินมาถ่ายทำให้เบิ่งเป็นแค่แนวทางเด้อค่ะเด้อในงวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองห้าหกสี่ นะคะเอาซูมไกลๆนะคะ แต่ว่าขาใกล้เกินไปตัวเลขมันก็แตกนะพี่น้องเนาะ นะคะ เดี๋ยวสิให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ซองก่อนเดี๋ยวแอดมินเห็นตัวใดแอดมินก็สิ ไป เอา ไม้ซี่ให้เบิ่งนะคะ ว่าแอดมินเห็นเป็นจุดใด เห็นเป็นเลขอีหยังนะคะ เดี๋ยวสิบอกอีกที่หนึ่งเดี๋ยวให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งก่อน นะคะ ตรงนี้ เดี๋ยวค่ะเดี๋ยว เวลาซูมใกล้ๆตัวเลขก็แตกเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าถ้าอยู่ระยะไกลน่ะสิเห็นเป็นตัวเลข ที่ว่าใกล้เกินไปก็แตกนะคะ เดี๋ยวแอดมินสิชี้ให้เบิ่ง ตรงนี้แอดมินเห็นเป็นเลขหกแปดนะคะนะคะเดี๋ยวสิชี้ให้เบิ่งอันนี้เลขหกนะคะ อันนี้เลขแปด จุดนี้แอดมินเห็นเป็นเลขหกแปด แต่ว่า เลื่อนมาอีกจุดหนึ่ง จุดหนึ่งแอดมินเห็นเป็นเลขเจ็ดหกนะคะตรงนี้เป็นเลขเจ็ดตรงนี้เป็นเลขหกนะคะ ตรงนี้เป็นเลขเจ็ดตรงนี้เป็นเลขหก หรือพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทางบ้านเห็นหลายก็นั่นก็อย่าลืมคอมเมนต์นะคะเด้อ จุดนี้เห็นเป็นเจ็ดหกนะคะ แต่ว่าอีกจุดหนึ่ง จุดทั้งพี่เห็นเป็นเลขหกแปดนะคะนะคะ อันนี้เลขหกนะคะอันนี้เลขแปด นะคะเห็นเป็นเลขหกแปด จุด มันมีสองจุดที่เห็นเลขนะคะ อีกจุดหนึ่งเห็นเป็นหกแปด นะคะจุดนี้เป็นหกแปดนะคะ หรือผู้ใดเห็นมากก็นั่นก็เม่นแบ่งปันนนทิยานั่นเด้อค่ะเด้อนนทิยาอาจจะตาบ่ดีบารมีบ่ถึงนะคะ นะคะ แต่ว่ามาทางนี้ มาทางนี้ถ้าซูมใกล้ๆเลขก็แตกนะพี่น้องเนาะอยู่ระยะซ้ำ อ่าประมาณสองฟุตนี่ สิเห็นนะคะตรงนี้เป็นเลข อ่าเป็นเลขเจ็ดนะคะตรงนี้เป็นเลขหกแอดมินเห็นจุดนี้สิเป็นเจ็ดหกนะคะ แต่ว่าพี่ให้ลุงเรื่องเพิ่นว่าเพิ่นเห็นมีเลขเจ็ดเลขหกมีเลขสามนะคะแต่ว่าแอดมินเห็นเป็นเลขแค่สองโตวนะคะ จุดนี้เห็นเป็นเลขเจ็ดอันนี้เลขเลขเจ็ด อันนี้เลขหกนะคะเห็นเป็นเจ็ดหก แต่ว่าอีกอีกจุดหนึ่ง อีกจุดหนึ่งคือตรงนี้นะคะแอดมินเห็นเป็นเลขหกแปดนะคะ อันนี้เลขหก อันนี้เลขแปด เป็นหกแปดนะคะ มีสองจุดที่แอดมินเห็นหรือผู้ใดเห็นมากก็นั่นก็อย่าลืมคอมเมนต์แบ่งปันนำเด้อค่ะเด้อ แอดมินเห็นเป็นเลขหกแปดอยู่จุดนี้ อีกข้างทั้งที่เห็นเป็นเลขหกเจ็ดนะคะ เห็นเป็นเลขเจ็ดหก เจ็ดหก นะคะเจ็ดหกอยู่ตรงกลางนะคะ ชาวบ้านเพิ่นมาเพิ่นก็เห็นบางคนเพิ่นก็ถืกนะคะ บางคนก็บ่ถืกบางคนก็ถืก วาสนาคนเฮาบ่เท่ากันนะคะ ค่ะ บุญพาวาสนามีก็เห็นตัวที่จะใช่นะคะ แต่ว่ามื้อนี้แอดมินก็เป็นตัวแทนพาพี่พาน้องมาส่องนะคะ นะคะ หลังวันศีลนะคะนะคะเราซูมให้เบิ่งอีกใกล้ๆนะคะ ตรงนี้แอดมินเห็นเป็นหกแปดนะคะ หกแปด แต่ว่าข้างนี้เห็นเป็นเจ็ดหก นะคะ ตรงนี้เห็นเป็นเจ็ดหก ซูมไกลเกินไปตัวเลขแตกนะคะ ถ้าอยู่ระดับนี้จะเห็น เห็นเป็นเจ็ดหกนะคะ กสิสรุปเลยนะคะในคลิปนี้ที่ พญาจอมปลวกให้โชคมีเลขอยู่สองหางคือ เจ็ดหกหกเจ็ด กับ หกแปดแปดหกอาจจะเป็นตัวเลขโชคลาภในงวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองห้าหกสี่นี่นะคะก็ขอให้ เอฟ ซี โชคดีถูกหวยร่ำรวยไปนำกันโชคดีสวัสดีค่ะ